ยินดีต้อนรับสมาชิกครอบครัวใครไม่เชื่อกูเชื่อทั่วไทยและทั่วโลก ไปกราบหลวงตาม้าไปยกฐานะยกพระขึ้นเจดีย์กับผู้ร่วมคลิปทั้ง 50 ท่านณกองทุนหลวงปู่ปาน จังหวัดสุพรรณบุรี
เราก็เคยอธิษฐานว่า อยากเจอหลวงตาม้า แล้วก็จะทำยังไงจะได้เจอ แล้ววันนี้ว่างไม่จะไปไหนสไลด์สไลด์โอนเงินเลยค่ะ
สวัสดีผู้ก่อการบุญ กับใครไม่เชื่อกูเชื่อทุกท่านนะครับตอน
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีท่านนะครับที่มาทำบุญที่นี่นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่ตำบลบ้านแหลมอำเภอบางปะมาก็ตัดสินใจมาทำศูนย์เรียนรู้ชุมชนที่นี่เพราะว่าต้องการที่จะส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวของหมู่บ้าน อยากให้พวกเราได้มีโอกาสได้ชมนะครับ ของที่นี่ไม่ใช่โบราณวัตถุหรือศิลปวัตถุ แต่มันเป็นของในวิถีชีวิตประจำวันของคนท้องถิ่นที่นี่หรือเพื่อนบ้านนะครับ จะเป็นของในวิชาชีพของในครัวของในบ้าน เครื่องมือจับปลาเครื่องมือช่างไม้ ถ้าท่านไปเดินเนี่ย ถ้าเป็นอายุใกล้ๆกับผมก็จะนึกถึงอดีตได้ ย้อนอดีตได้ แต่ถ้าเป็นคนรุ่นใหม่ก็จะได้เรียนรู้ว่าวิถีชีวิตในอดีตเป็นอย่างไร
กราบขอบพระคุณคุณลุงไพศาลนะครับโอเคก่อนที่เราจะไปทำบุญที่กองทุนหลวงปู่ปานนะครับวันนี้เราถือว่าธรรมะจัดสรรมากเรามาปล่อยปลาหน้าเขียงกันที่วัดป่าพฤกษ์นะครับแล้วก็มีสามเณรภาคฤดูร้อนมาร่วมอนุโมทนาบุญกันแต่เดี๋ยวกราฟจะนำกล่าวคำอธิษฐานบารมีแล้วก็ให้ทุกท่านที่ดูอยู่ทางบ้านได้กุศลร่วมกันทุกประการนะครับข้าพเจ้า
ยินดีครับ
ข้าพเจ้า
ขอฝากชีวิต
ขอฝากชีวิต
ของสัตว์น้ำนี้
ของสัตว์น้ำนี้
ไปกับแม่น้ำคงคาสาธุสาธุ ก็พิเศษมากนะครับอันนี้คือเราได้รับความเมตตาจากพี่ต้นมาก ให้ทีมเฉพาะเราเข้ากราบหลวงตาม้าแล้วก็ให้ท่านได้อธิษฐานจิตวัตถุมงคลให้อันนี้คือ VVIP จริงๆนะครับเรามีบุญ
ไม่ นี่ขึ้นรถ
เอาบุญมาฝากครับหลวงตาครับผมชื่อกราฟครับทำเพจใครไม่เชื่อกูเชื่อครับก็คือแต่จะเป็นความเชื่อที่เป็นสัมมาทิฏฐินะครับหลวงตาวันนี้ก็พากราฟจะเรียกทุกท่านว่า ครอบครัวใครไม่เชื่อกูเชื่อครับพวกเราเคยสวด มหาจักรพรรดิแล้วมีแต่ขอพรจากพระขอพรจากบารมีหลวงตา วันนี้จะเป็นวันแรกครับที่กราฟจะพาทุกท่านมาสวดถวายหลวงตาบ้าง
อ้าว
เป็นการปฏิบัติบูชาครับ
สาธุ
แล้วก็ขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยนะครับ ขอจำนวนจบที่หลวงตาอยากให้สวดครับ
แล้วแต่
แล้วแต่
กี่จบก็ได้
เราเอา9จบนะมาโปรดอนุโมทนา และโปรดรับ ซึ่งการปฏิบัติบูชา ของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ในครั้งนี้ด้วยเทอญ
และในโอกาสนี้ครับถือว่าเป็นโชคดีของพวกเรามาก เพราะหลวงตาม้านะครับได้เมตตาอธิษฐานจิตเพชร CZ เกรด A ของเรา ให้มีอานุภาพเหมือนเพชรจักรพรรดิซึ่งเราจะนำไปทำจี้ และยังอธิษฐานจิตผ้ายันท้าวเวสสุวรรณให้อีกด้วยครับ
นี่เป็นบาทที่พวกผมสวดคาถาเงินล้าน แล้วก็สวดพระคาถาพระมหาจักรพรรดิไว้ตลอดนะครับ ก็จะรวมกันขออานิสงส์นี้เหมือนได้ใส่บาตรหลวงตานะครับ บาตรเพชรนะครับหลวงตา เพราะฉะนั้นกลับไปขอให้มีโชคลาภมีปัจจัยได้เอาบาตรเพชรจริงๆมาถวายหลวงตานะครับ ความอิ่มเป็นบุญอย่างหนึ่งครับ แล้วก็ผู้ที่ร่วมบริจาคทานเอาอาหารอันประณีต จากทรัพย์อันประณีต ให้คนใจประณีตเป็นร้อยได้รับประทานวันนี้ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านและขอให้อานิสงส์ครั้งนี้ให้ท่านมีกินมีใช้ไม่หมดนะครับ ได้เงินมาเยอะๆ มาทำบุญทำทานบารมีกันแบบนี้อีกนะครับ สาธุครับ เชิญรับประทานจ้า
ขึ้นรถรอเลยนะ ขอให้โชคดีขอให้มีความสุข
ยินดีต้อนรับพี่น้ำครับ ทุกคนครับโอเค
ที่
เหนียวค่ะ
พี่เหมียวนะคะมาจากอังกฤษ
UK ค่ะ
UK I come from UK นะคะแลนด์
เป็น FC รายการอยู่แล้ว แล้วก็พอดีว่าพออธิษฐานจิตว่าเอ๊ะเราจะไปไหนดีอยากจากหลวงตามาแล้วจะไปยังไง ก็ไลน์ของที่รายการที่พอดีก็จองเข้ามาทันที
ทุกอย่างไม่มีบังเอิญ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าธรรมะจัดสรร
ธรรมะจัดสรร
เลยทำให้ในรอบกี่ปี10 ปีได้ไหม
ไม่เคยเจอเลยค่ะครั้งแรกในชีวิต
โอ้ในชีวิต once in a lifetime เลย
ค่ะ VIP สุดๆแถวหน้าเลยค่ะ
คงไม่ต้องถามว่าประทับใจอะไรกับทริปนี้ก็คือได้มากราบ
คุ้มค่ะ VVIP เลย
คือแบบว่าเป็นบริการที่รู้สึกขลังมากๆเลยอะค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมกับทำบุญกับพี่ทุกคนด้วยที่ศรัทธากับหลวงตามาอยู่แล้ว เพราะว่าทางของหลวง เป็นโรงงานหล่อพระใช่ไหมคะเคยหล่อให้ท่านด้วยแล้วทีเนี้ยพอได้มาร่วมบุญกับพี่หลายๆคนที่ศรัทธาในสิ่งเดียวกันก็เลยรู้สึกปลื้มปิติใจมากๆแล้วได้มาทานอาหารร่วมกันด้วยก็เลยขอบคุณมากจริงๆทีมงานดูแลดีมากเลยค่ะ
จะได้มาร่วมอยู่ตรงนี้มัน โอกาสที่ยาก แม่ว่าแม่ก็โชคดี
ใครไม่มา
กูมา
ขอบพระคุณค่ะ